วันนี้เราจะได้มาเท่าไหร่โอ้โหดอกนี้ดอกเดียว เพื่อเธอคนเดียวเลยสิงโต เพื่อเธอคนเดียวเลยสิงโต สี่ร้อยเก้าสิบสาม บาท โอ้โห
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น อาจมีภาพและเสียงที่มีเนื้อหาหยาบคาย เด็กๆที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ ย้ำ การพนันมีความเสี่ยง ไม่แนะนำให้เล่นตาม
แล้วก็กราบสวีดัสสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะ วันนี้มาอยู่กับน้องยูกะกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้มาอยู่กันในเกม Safari Wild นั่นเองนะ เป็นแบบ แนวเขาเรียกอะไรนะ อเมริกันนะเขาเรียกว่าอะไรนะ แอฟริกา เออ โอ้โห กว่าจะพูดได้นะคะพี่ วันนี้พกทุนมาหนึ่งร้อยห้าสิบบาท เกมนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ ว่าจะแตกดีแค่ไหนนะคะ ก็มาลองเล่นให้พี่ๆดูเนาะ โอเค ขออนุญาตเปิด bet สามแล้วเทอร์โบกันไปอย่างต่อเนื่องนะคะพี่ เคมา โอ้โห ดอกแรกก็เปิดมาเลยเหรอ ดอกแรกก็เปิดมาเลยเหรอ โอ้โห เกินไปไหม ดอกแรกก็รางวัลเมกะไปเลยนะคะพี่ เวอร์มาก ก็ย้ำไว้เลยนะคะ คลิปนี้ทำเพื่อความบันเทิงนะคะ ไม่แนะนำให้ทำตามเนาะ สิงโตมาอย่างนี้แล้วยังไงต่อ โอเค คูณห้าเข้าไปแล้วนะคะพี่ โอเค ดอกนี้ super mega หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เอ็ดบาท โอ้โห จะเจ็ดสิบห้า จะบ้านะคะ โอ้โห ขอช้าง สิงโตก็ได้ สิงโตก็ได้เหมือนกัน ดอกนี้ super mega ไปอีกสองร้อยยี่สิบบาทกับพี่สิงโตนะคะ ดอกเมื่อกี้แบบเบิ่มๆเลยเนาะ เกมนี้ช้างน่าจะแพงสุด โอ้ยตัวเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ meerkat เหรอ น่าจะใช่นะคะพี่พี่ meerkat หกสิบหกบาท โอเค ไปกันต่อที่ bet ห้านะคะพี่พี่ วันนี้เราจะได้มาเท่าไหร่ โอ้โห ดอกนี้ดอกเดียว เพื่อเธอคนเดียวเลยสิงโต เพื่อเธอคนเดียวเลยสิงโต สี่ร้อยเก้าสิบสาม บาท โอ้โห ทำเพื่อความบันเทิงนะคะพี่ๆ ถ้าใครคุณทรัพย์ไม่พอนะคะ ไม่ต้องตามมาเลยเนาะ เดี๋ยวน้องรีวิวให้ดูนะคะ ว่าเป็นยังไงนะคะพี่ โอเคเว้ยคืออะไรอ่ะ กวางเก้งหรือตัวอะไรเอ่ย แมม โอ้โห ไม่ลงนะคะพี่ ดอกนี้ ยีราฟบอกยีราฟวาซานม้าลาย หูคอก็ไม่ยาวนะแก <laughs> ตายแล้ว ไปกันต่อนะคะ ขอวายตรงกลางแบบเบิ่มๆหน่อยได้ไหม จะถึงพี่ช้างหรือเปล่าวันนี้นะคะหุยแต่เอถึงสวยดอกเดียว แต่คูณไม่ได้ คูณแบบคูณน้อยเกินนะคะพี่ ไปคราวนี้เบ็ดสิบเลยแล้วกันนะคะ เอมา โอ้โห ได้ต่อ โอ้โห ได้ยีราฟยีราฟอีกแล้วม้าลายลูก มันคือม้าลายนะคะหนู เออ ดอกเดียวสี่ร้อยสิบแปดโอ้ยเอาเรื่องเหมือนกันนะเนี่ย ยังไงสิงโตมาต่อหรือเปล่า โอ้โหแต่ scatter มาบดบังทัศนคติอย่างนี้ไม่ได้ปะ โอเค สุดยอด ได้ต่อ โอเค ได้มาสองร้อยยี่สิบหก ไปกันต่อขออนุญาต น้องอยากลอง bet ร้อยนะคะ ขอกดสักห้าทีพอ สาม สี่ ห้า ดอกที่ห้า ว่ายังไง เออ โอเค ดอก โอ้โห ดอกเดียวรู้เรื่องนะคะพี่ได้สิงโตมา มาอีกสักที สองทีสิ เผื่อได้ เผื่อได้เพิ่ม เอ๊บ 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 เร็วหน่อย เออ มา โอ้ย จะกดไปห้า จะกดไปพันหนึ่งแล้วเนี่ย ยังไง โอ้โห scatter ลงบทบังอีกแล้วนะ อีกนิดนึง ขออีกแบบ ให้ถึงห้าพันหน่อยได้ไหมคะ เออ standard เราคือห้าพันนะคะพี่ ตั้งต้นไว้เลยว่างบต้องเกินห้าพัน อุ้ยลงมาอีกแล้วอะ ขอดอกสุดท้ายแบบเบิ่มๆได้ไหม เออมา โอ้โห อีกนิดนึง โอเค โอเค ได้ช้างสักทีนะคะพี่ ดอกสุดท้ายได้ช้างสักทีเนาะ ได้มาสองพันแปดเลยทีเดียว โอเคก็พอแค่นี้ก่อนละกันนะคะ ทุนร้อยห้าใช่ไหมร้อยห้าสิบได้มาเจ็ดพันถือว่าคุ้มมากแล้วนะคะ โอเคก็พอแค่นี้ก่อนละกันนะคะ ฝากกดไลค์คลิปกดติดตามช่องให้น้องยูกะด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจเนาะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าไปละ บ๊ายบาย